ตีเต็ม
อยู่ปะ
ตีเต็มกันไหมเนี่ย
ยังไม่เต็มครับพี่มายังอ่ะพี่มาฮอลิโตแล้วเหรอเดี๋ยว
ไม่
อืม
ผมไปรับ
กูอยู่โฮยโตเนี่ย
โอ้โห
โอเคเดี๋ยวผมว่าไป
หนุกเว้ย
กิจกัดก็ไม่มีวะ
หนุกเว้ยโอ้โห
พี่กัดอยู่ปะ
อยู่ หมายถึงคนนะไม่มี
อ่ะใครจะชวนกูตี้ชมเลย
นี่ผมมี quest ยิงดอกไม้สามดอกกันเนี่ยแต่ดอกไม้ไม่มีเลยก็มีอยู่ต้น
ฮะ มึงต้องยิงสามดอกเลยเหรอ
ใช่
แค่ที่อะไรวะ
ไม่มันยิงตัวเขียว
quest คอมูให้ยิงสามดอก
ยิงตัวเขียว ตัวเขียวครับไม่ใช่ดอกไม้
เดี๋ยวผมอ่านแป๊บนึงน่าจะดอกไม้นะถ้าอ่านไม่ผิดอ่ะ
quest quest ถ้า quest รายวันมันมีแต่ตัวยิงตัวเขียวสามสามสามตัวดอกไม้สามดอกมันไม่ค่อย
ใช่ quest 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 commu พี่ quest quest commu เนี่ย
อ๋อ
เก็บ
อืมใช่ใช่
contaminate flower เนี่ยสามสามสามดอก
ผมผ่านไปละดอกไม้สามต้น
ในโฮลิโต
อืม แต่ในโฮโตท่านด้วย
มันให้ยิงดอกไม้อ่ะ เออ
แล้วมันเปลี่ยนใหม่ละ
มันเป็น quest commu พี่ผมเพิ่งมานั่งปั่น quest commu
เพื่อชุมชนอ่ะพี่ก๊อฟ
อืม quest ชุมชนอ่ะ
ไม่รู้ผมไม่เคยมี
อันนี้
ผมทำไปแล้วมีอยู่
อืม
นี่ไงยิงอยู่เนี่ย ซ้ายมือ
ไม่ผมเองลูกน้อง
อ๋อ
ลูกน้องผมเคลียร์ผีอยู่
ใน
จัดการมันลูกน้อง
เปิดไอแพ็กอยู่แล้วเนี่ย
แต่เมื่อกี้ผมทีแรกล่าสุดเลยผมยิงมันอยู่เนี่ยกับมันอะอยู่แม่น้ำเนี่ย
มันไปไหนหมดแล้วอ่ะ
ลูกน้องลูกน้องโกยังตายอยู่นู่นอยู่เลย
อยู่ เงียบกริบ
แสงสไนใครพี่พี่มังกรยิงเลย
พี่ก๊อฟ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ลูกน้องผม
ต้นไม้กินคน
โอ้ย
อะไรมันไปไหนกันหมดเนี่ย
อ่าแล้วเน็ตกากอีกกู อ่า
ผมว่ามันต้องนั่งในพุ่มที่ไหนสักที่อ่ะ
เออเออดีดีเออเออ
หรือว่าอยู่บนเขาอะ
เออ ไม่แน่ใจครับ
มามา
โอ้
มาเขาเรียกอะไรนะมาชิมเฉยๆอ่ะมาโดนยิงก่อนนัดสองนัดว่าเอ้ยแรงหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็ไป
หรือว่าไป
อ่า เอาตามนั้นแล้วกันเดี๋ยวผมโดนยิงก่อนแล้วกัน
นี่ไงกระบะมาแล้วมาแล้วมาแล้วของผม
ไม่หรือ
ตรงไหน
ไหนไหน
อ๋อ
เจ็บเจ็บเจ็บ
ได้ยินเสียงละ
ขับไปตรงน้ำ
ข้ามไปฝั่งนู้นแล้ว
เพียงเข้าไปประมาณสามพันอ่ะ นี่ไงตรงรถตำรวจอ่ะอ๋อพี่ก๊อฟ
มันก็มันก็ผมเอง ผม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 เอง
ขับไปไหนแล้ววะกระบะมัน
ฝั่งโน้นฝั่งโน้น
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมโดนยิงตายก่อนสักครั้งก่อนไหม เฮ้ยผมเกลียดลูกน้องผมมากเลย
นะอาบูดาบีอยู่กับมันนะอยู่ตรงผีน่ะ
อืมนั่นแหละคนจีนอยู่กับวูดวีเลยนะ
ตรงไหนครับ
ไปยิงโดนยิง มันยิงใส่ผม
มันยิงใส่ผมเนี่ยปืนแสกกระสุนแสกหน้าเลย
อืม
เล่นขอบวงอ่ะ
อยู่นอกวงยิงเท่าไหร่ เล่นขอบวงเลย พี่ก๊อฟอยู่ไหนมายิงยิงน้องหวานผมหน่อย
เว้ย มันนั่งแอบอยู่ตรงนี้เลยตรงบันไดเลย
ตรงไหน
ตรงบันไดอ่ะ
บันไดแม่น้ำเหรอ
ใช่ ไม่ไม่ครับบันไดฝั่งบ้านที่เคลียร์ไปอ่ะ
อ๋อเห็นละ
แต่อยู่ตรงไอ้ที่โล่ง
อ๋อ
อ่าวูดวีสวยคนจีนละ นี่ไงชุดชมพู
ๆมันนั่งติ่มกันอยู่เลย
อุ้ยอืม เนี่ยตรงตรงผมเนี่ยตรงผมวิ่งมาหาผมแล้วมีมังกร
เอ้า
ว่าแล้วแม่งต้องเล่นกันแบบนี้
อ้าวนี่มึงยิงกูเหรอ
นั่งติ่มเลยอ่ะ
อืม
เฮ้ยมึงยิงกูเหรอไอ้ยมึงเข้าได้แค่นี้จริงนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องกด
เฮ้ยกูตกใจนะเนี่ย
ไม่ต้องกดตายนะ เดี๋ยวพี่ไปชุบอยู่
ไอ้ยกูตกใจนะเนี่ยเพื่อนกูตกใจนะเนี่ยไอ้เสียด
มันยิงมันยิง ยิงตัวผมประมาณ น่าจะประมาณเจ็ดพันนะ ยิงเข้าตัวน่าจะประมาณเจ็ดพัน
กูตกใจนะเนี่ย
ก็คือนัดเดียวไม่ล้มอ่ะทนายมันทนายมันยิงผมนัดเดียวไม่ล้ม
เลือดกูยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลยไอ้สัตว์
เนี่ยแม่งนั่งติ่มอยู่นี่เลย
มันฉีดยามาน่ะ
ไอ้ลูกน้อง
ซี เอ็น ที มาเห็นปะ เข้าแมปอะ
ตรงนี้ผีวิ่ง
นั่นแหละไอ้ตัวนั้นแหละมา
ตรงมาร์กอะผีวิ่ง
ยืนขอบวงตลอดไอ้ตัวนั้นอะ
ทางไหนขอพี่กอบอ่ะ อ๋อ
ใช่ผมเคลียร์ผมเคลียร์ผมจะยืนหลักปักหลักตรงนี้ละ
เออผมเจอติ่ม มันอยู่ขอบวงฝั่งผมนะ
ปรับ
อืม
ปรับกราฟิกแป๊บนึง
บูเดบียิงอยู่
เอ้ยผมปักหลักตรงนี้นะทุกคน
เพื่อน
บ้านนี้เคลียร์ไอ้สองหลังข้างๆเนี่ยของผมทั้งนั้น ผมจะยืนอยู่แถวนี้อ่ะ
รถมา
จะได้ไม่ไม่เข้าไป
รถ มีรถจิ๊บมามีรถจิ๊บมา เยี่ยจีนนั่นแหละ
แม่งเล่นกันอย่างนี้โอ้
โอ้เบื่อขอบวงว่ะ
นั่งติ่มกับขอบวง ของผมตกไปกี่ชิ้นแล้ววะเนี่ย
ตกด้วยเหรอ
สามชิ้น ค้างแล้วก็โดนผีตบตายเมื่อเช้าอ่ะชิ้นหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็เมื่อกี้ตบทีเดียวสองชิ้นกระเป๋ากับเอเค
อืม ไม่ให้ชุบเอาบอกเลยอ่ะรถดันเข้าแม่งเลยไหมยืนขอบวงเนี่ย
ไม่ต้องเป็นกระบะถึงจะถึงจะดันดี
เออผมไม่มั่นใจว่ารถตำรวจแม่งดันได้หรือเปล่า
กระบะใช่ไหมได้ มา
แต่กระบะเนี่ยแม่งเสยเข้ามาเนี่ย
ไม่มั่นใจ อืม
มาผมเตะกระบะละโดนคุณแน่ยืนขอบวงพี่เตรียมตัวเลย
ไอ้เจ้าผู้ เอากูนอนไอ้ห่า นอนเล่นแม่งตรงนี้ไง
กระบะแดงใครเนี่ยมาจอดอยู่นอกวง
ของผมผม
ของไอ้นี่แหละ
พวกมัน
วิ่งอยู่เนี่ยกระบะแดง
ไอ้จีนนี่แหละ
เอ้ยเดินเข้าบ้าน
ผมอยู่เต็นท์ตรงขอบขอบนี้นะทุกคนบ้านสองหลังที่มันติดกันน่ะ
โอเคพี่
สวัสดีครับ ใครเข้ามาครับ
ผมผมผมมันรีเมื่อกี้
อืม รีแบนหรือรีกลมอ่ะ
แบนครับแบน
ผมหน้า อืมหน้าจีนแบนพอ
<laughs>
ลมมันเยอะไป
มันวิ่งไปนู่นเลยเว้ย
หาลูกพี่ป่ะ
ติดกำแพงเลยนะ
อาบูดาบีนี่เดินแกะรอยเลยแบบรอจังหวะเพิ่มมึงเดินเข้ากูเดินตามยิงหลังเลย
ผมเรียกรถเนี่ยกะสอยมันเข้าเนี่ยมันเดินติดกำแพงเลยทีเนี้ย
ก็เก่งก็เก่ง มีอยู่ทางหนึ่งถ้าถ้ายิงมันตายก็ขี่รถชนแม่งมันติดบั๊กไป
อ่าพี่เข้าวง
ติดบั๊กหน้าหัน หันหน้าไม่ได้
เข้าเข้าเข้าใหม่ลูกเดียว
หน้าหัน
ต้องออกเข้าใหม่ลูกเดียวตามนั้นแหละคุณจา
หัวแคนมันยังอยู่ป่ะเนี่ย X สองศูนย์แปดหนึ่งยังอยู่
ไอ้นั่นคือหัวแคน
มันหาย
เพราะผม
เอ้ยรถมาข้างหลังรถมาข้างหลังไอ้อาบูดีบีน่ะ เฮียจีน อ๋อไปยิงรถ เอ้ยไอ้โก้จิ๊บข้างหลังมึงนะ เลี้ยวไปทางนู้นละ
จิ๊บ จิ๊บอะใช่จิ๊บอะใช่
อบูดาบีใส่เสื้อสีเหลืองใช่ไหมผมจำไม่ผิดนะเหมือนเหมือนคนตามเลย
ใช่
เสื้อสีเหลืองแล้วก็ผมผมสีม่วง
เสื้อเหลืองลายสก๊อตอะ
เสื้อม่วงสีเหลือง
อืมถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อะไรอะสะกิดกูเลย
<laughs>
นี่
เรียบร้อย
เอ้า
ไง
อืม
ไอ้เหี้ยเผลอล้มเลยดิมึงอ่ะ
อืม อืม
เรื่องซ้ำขอให้บอก เออ เล็งขอบวงเหรอ
เล่นขอบวงเหรอ
<laughs> พี่มันเล่นขอบวงผมยิงล้มเลย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เออยิงรถมันนี้
เอ้ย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 
เออ
แม่น้ำแม่น้ำ
ข้ามแม่น้ำ
อ๋อ
แม่น้ำ
ข้ามแม่น้ำข้ามแม่น้ำ
ไปไปรวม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 
พาลงมาพาลงมาเดี๋ยวผมดึงเองเดี๋ยวผมดึงเอง
ข้างแม่น้ำขอบวงหรือต้นไม้ครับ
เห็นเห็นที่ผีวิ่งไปไหมเต็นท์ฟ้าน่ะข้างหลังมึงไอ้ไอ้ตาม
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ขอบขอบวง
เออ
วิ่งเข้ามาแล้ว
ขอบวงใช่ไหม
ใช่แต่ขอบวง
ยิงได้แล้วมันยิงได้แล้ว
อ๋อ
อุ้ยอุ้ยข้างหลังข้างหลัง
แต่รู้ว่าแถวๆต้นไม้
เป็นเหมือนกันหมดเลยวะเอ้ย
โอ้เล็งขอบวงเบื่อว่ะ กลัวโดนยิงก็ไม่ต้องมาแค่นั้นแหละ
ใครวิ่งอยู่อะแถวไอ้เห็นรถอะ
ที่จอดรถ
ลานจอดรถอะ
วิ่งกันทั้งตี้เลยพี่
พวกผมนี่แหละ
ลานจอดรถอะ คุณอ๋อคุณมังกร
ใช่
ผมผมอันนี้ผมวิ่งกับพวกกับพี่มังกร วิ่งไปตรงสามแยก
อือหือ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแต่เงาตะคุ่มตะคุ่ม เฮ้ย
อยู่ตรงกำแพงอยู่ตรงกำแพงชุดสีชมพู
เฮ้ยเราโดนได้ไงอ่ะ เออ
โดนโดน
เราโดนได้ยังไงอ่ะ
โดนดิมันไอ้นี่เอเคใส่ผมมาดิ
มันสแนปมันสแนป
เอาเอามันอยู่ใกล้ๆเองเหรอ
อืมมันตอนแรกยิง
โก้ยิงไม่ได้ว่ะขอแป๊บ
อืม
นึงก่อน
อืม
เอาไปคู่เลยทีนี้อหย่างวะ
เหมือนมันเล่นไอเนี่ยเหมือนพี่มังกรอะสไนล็อกอะ
มาดิก็มาดิ
ใช่แบบสไนช่วยเล็งอะ มันเล่นอะ
แป๊บนึงนะ
ล้มแล้วล่ะน้อง
โดนบุรียิง
ไอ้เหี้ยโดนยิง
ล้มแล้วล่ะน้องอืม
กูหาไว้เหี้ย
เผลอเผลออ่ะฮะ
ไหนวันนี้
อืม เผลอ
อาบูดาบีบอกขอซ้ำ
อืม
หาวะ เออ
อ่ารอบนี้ชมรอบนี้ชม ขอชมหน่อยแล้วกันโอเคโอเค นี่จอดรถขอบนอกกันนะเนี่ยยิงรถซะเลยดีไหม
นั่นแน่ เอารถลุยเข้ามาพี่
พี่ก๊อฟอยู่ไหนอะ พี่ก๊อฟอยู่ไหน
ฮะอยู่แถวแถวข้างแม่น้ำครับตรง
ก๊อฟอยู่ไหน
บ้านขาวพี่
ข้ามแม่น้ำเหรอยิง
สะพาน
บ้านขาวใครอยู่บ้านขาว
ยิง ยิงลูกน้องผมให้หน่อย
บ้านขาวไอ้
บ้านสองชั้นบ้านสองชั้น
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมละผมอยู่ตรง
โก้โก้โก้มันวิ่งเข้าระวัง หัวกิวมันหัวกิวมัน ชั้นบนไม่มีชั้นบนไม่มีอยู่ข้างหลัง
มันอยู่
ข้าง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 
ไอ้ใคร
ห้องเล็กห้องเล็ก
ใครอะคุณกรณ์เหรอกำลังวิ่งเข้าบ้าน
ระวังระเบิด
ผมยังไม่วิ่งเข้าบ้านผม
ไอเอ็กเอ็ก
คุณ
เข้าข้าง
คุณกรณ์ใช่ไหม
ๆอ่า
ห้องซ่อมรถห้องซ่อมรถถอยมาถอยมา โอ้ยยิงโดนเพื่อนแก
เรียบร้อย
พี่มังกรยิงหลังหักเลย
อืม
ลูกซองผมยิงไม่เข้าอ่ะไอไอเอ็กสอง
โหเอเคบวกสี่ผมยิงมันเข้าเก้าร้อยอ่ะ เนี่ย
เออ เอ็กสองผมยิงมันเข้านัดละสองร้อยอ่ะ
ก็แสดงว่า
พี่ก๊อฟอยู่ไหนพี่ก๊อฟยิงยิงน้องหวานผมหน่อย
แม่งแข็งจริงไอ้เหี้ย
แข็ง ตายยากที่ไหน